ขอต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงกระต่ายเงาจันทร์ ช่องของคนหลงไหลความเผ็ดร้อนในจินตนาการจากตัวหนังสือ ก่อนจะไปฟังนิยายสนุกๆ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดนิยายฮอตๆของช่องเรานะคะ นิยายเสียงเรื่องนี้ เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป เป็นรายการที่อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ ไม่ควรรับฟังรายการประเภทนี้ตามลำพังนะคะ ตอนนี้ชาวช่องกระต่ายเงาจันทร์สามารถสนับสนุนผลงานเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนและทีมงานได้ทำคลิปดีๆออกมาอีกเยอะๆ โดยสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ หรือท่านใดที่อยากฟังนิยายแบบเต็มเรื่องโดยไม่ตัดเลิฟซีน แถมยังมีตอนพิเศษ สามารถไปสนับสนุนซื้อดาวน์โหลด Audiobook แบบเต็มเรื่องได้ที่ เมป Market นะคะ ทางทีมงานจะนำลิงก์มาไว้ใน description ใต้คลิปนี้ค่ะ ติดกับตอนที่เจ็ด บนโต๊ะที่มีอาหารภาคเหนือและภาคกลางรวมแล้วกว่าสี่อย่าง สมาชิกในบ้านสามคนร่วมรับประทานคละเคล้าการสนทนาที่สร้างเสียงหัวเราะ ด้วยวันนี้พจมานใส่เสื้อเป็นใบหน้าหนึ่งในวงบอยแบนด์เกาหลีในดวงใจ จากปกติถักเปียสองข้าง วันนี้หล่อนทำผมดังโงะตึงเปี้ยไว้บนกลางหัว เจ้านายสาวเห็นความเปลี่ยนแปลง จึงถามแล้วได้คำตอบว่า วังนี้เป็นวังเกิดชูก้า หนูอยาก happy birthday คะเป็นไงแม่เลี้ยหนูสวยไหม อืม สวย แต่ถ้าแกไม่เอาแป้งพม่าวนตรงแก้ม จะสวยกว่านี้ ไม่ได้แต่แดดร้อนเดี๋ยวหนูหน้าดำหมด แดดพจมาน แดด อ่ะใช่ แดด มิ่งมาส่ายหัวและบ่นในใจ แล้วแต่มึงสบายใจเถอะ เอาไปทาให้พี่แกบ้างสิพจมาน เทวีพยักพเยอใบหน้าไปยังคนข้างตัวเอง เด็กสาวพม่าตวัดหน้าไปหา ส่งดวงตาใส มองไปดังกำลังถามเจ้าตัวว่าสนใจไหม มิ่งมาดรีบยกมือขึ้นปาม ไม่ต้องเลย พี่อ่ะชอบหน้าด้านระดับนี้ เพื่อโดนตบจะได้ไม่เจ็บ แล้วครีมที่แม่ซื้อให้ได้ใช้บ้างหรือเปล่า ใช้ กว่าจะได้นอนต้องมานั่งเอาครีมโบกหน้า เสียเวลาจะตายชัก ไหนจะครีมกันแดดที่เหนียวหน้า ทาทีไรหงุดหงิดทุกที และไอ้มาร์กหน้าก่อนนอนที่เมี่ยงส่งมาให้ได้ใช้หรือยัง แม่ลองใช้แล้วนะ หน้านิ่มมาก มิ่งมาดกระพริบตาปิบๆ มีด้วยเหรอแม่ มีสิ กระปุกสีแดงๆ ที่เมี่ยงบอกว่าเป็นมาร์กลกแกะฮังการีอะไรนั่นน่ะ อ้าว อันนั้นทาหน้าเหรอแม่ เทวีวางช้อนลงจาน เอียงศีรษะมองลูกตัวเองสายตานาย กระปุกนั้นน่ะ น้องแกส่งมาให้ ราคาหลายพันเลยนะ เวน อะไร คือฉันเอาไปทาตูดกับตาตุ่มแล้วแม่ ก็เห็นว่าเป็นลกแกะ ใครมันจะบ้าเอาลกแกะมาทาหน้า ถึงว่าก้นเด้งชะมัด แต่ตุ่มที่ด้านๆเนี่ยนิ่มขึ้นเยอะเลย ยังนึกชมอยู่เมื่อคืนก่อนว่าของเขาดีดี หนังมิ่ง กูละท้อ ผู้เป็นแม่ผ่อนลมหายใจ ปรงชีวิต พจมานถึงกับขำลั่น ใครจะไปรู้ สารพัดเครื่องประทิงผิวที่ทั้งแม่ทั้งน้องสาว คนซื้อมาให้ ตัวนั้นทาก่อนตัวนี้ ขวดนี้เอาไว้เช็ดหน้า ตามด้วยขวดนั้น ล้างหน้าด้วยหลอดนี้ เสร็จแล้วเอากระปุกนั้นมาทาต่อ บ้าแล้ว ใครมันจะจำหมด อีมิ่งหยิบอะไรได้ก็สาดใส่หน้าอันนั้นแหละ ผิดถูกไม่รู้ รู้แค่กุทาแล้ว แต่มาร์กลกแกะ อย่าหวังว่าจะได้อยู่บนหน้า แค่ไถลกแม่ออกมาตอนเกิดครั้งเดียวก็เกินพอ ตลอดทั้งวันเจ้าของสวนสาละวนอยู่กับงาน มื้อกลางวันทั้งเธอและมารดามิได้กลับเข้าไปกินข้าวในบ้าน เพราะวันนี้คนงานจัดปาร์ตี้ส้มตำในโรงเรือนนอกมะลิ พจมานได้เอาข้าวไปให้ยายแสงหรือยัง ยังจ้ะ แต่หนูเอาใส่แอบข้าวไว้แล้วนะ เดี๋ยวหนูเอาไปให้เลย พจมานเตรียมทำท่าจะลุก ไม่เป็นไรกินเถอะ พี่เอาไปให้เอง พี่อิ่มพอดี แม่ฝากงานต่อทีนะ ฉันน่าจะกลับเกือบเย็นน่ะ จะแวะไปตัดผมหน่อย ยาวถึงตูดแล้วเนี่ย ไม่ใช่ยาวอย่างเดียว ทั้งหนาทั้งหนัก สระผมที่ไรคอจะหัก อย่าไปตัดสั้นมากล่ะ เดี๋ยวป่วยอีก นางเทวีตะโกนไล่หลังบุตรี และส่ายศีรษะกังวล ด้วยเพราะตั้งแต่เกิดมิ่งมาดไม่สามารถตัดผมสั้นได้ เมื่อใดที่ตัดเป็นอันไข้จับล้มหมอนนอนเสื่อ คราวก่อนเจ้าตัวเผลอตัดสั้นเลยกลางหลังขึ้นมา มิ่งมาดไข้ขึ้นจนลุกไม่ได้เป็นอาทิตย์ คนเป็นแม่เครียดจนต้องไปปรึกษาหลวงพ่อ ท่านแนะนำให้จุดธูปสามสิบหกดอกกลางแจ้ง พร้อมกระทงดอกมะลิ ขอขมาเทวดาประจำตัวหญิงสาว แล้วใช้ผ้าพันคอ ยาวมัดผมทิ้งหางลงมาให้เลยด้านหลัง เอาไว้ตลอดเวลาจนกว่าผมจะยาวเท่ากับผ้า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เมื่อทำเช่นนั้นอาการของลูกสาวก็ดีขึ้น ตำบลที่ตั้งของสวนมะลิมิได้มีร้านทำผมให้เลือกมากนัก ร้านตัดผมชายมีสองร้าน ส่วนร้านตัดผมสตรีมีสองร้านเช่นกัน หัวผู้หญิงตำบลนี้กว่าครึ่งหนึ่งเป็นฝีมือของร้านม่วนเกษา อีกครึ่งหนึ่งเป็นฝีมือของร้านถวายหัว ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำเลที่ตั้งละติจูดนี้มันเฮงหรือยังไง พอทั้งสองร้านที่เหม็นขี้หน้ากัน ดันมาเปิดตรงข้ามกันพอดิบพอดีเลย ม่วนเกษาเก่าแก่ตั้งแต่รุ่นมารดายังสาวตกทอดมาจนถึงรุ่นลูก ซึ่งปัจจุบันเจ้าของร้านคือม่วนใจหรือเมย เพื่อนรักของมิ่งมาตลอดกาล เพื่อนรักที่แปลว่า เกลียดเข้ากระดูกดำ ฉะนั้นอย่าหวังว่าจะได้กินเงินเธอ มิ่งมาจึงเป็นลูกค้าอีกครึ่งหนึ่งของตำบลที่ใช้บริการร้านถวายหัว เจ้าของร้านคือแพรขวัญ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่หอบลูกฝาแฝดชายหญิงจากกรุงเทพมาลงหลักปักฐานในเมืองเล็กๆแห่งนี้ ไม่ต้องสงสัยว่าเหตุใดชื่อร้านจึงฟังดูพิกลนัก เพราะเจ้าของร้านหล่อนเป็นสาวห้าวสไตล์โบฮีเมียน นิสัยคิดนอกกรอบ แต่งกายแนวยิปซี ตามแขนขาและไทยทอยมีรอยสักตามความชอบอยู่หลายจุด ลูกของหล่อนยังหมอกหอมและห่มหมอก จึงได้รับอิทธิพลความเป็นแม่มาเต็มตัว และนั่นเป็นสิ่งที่จูนกันติดกับนิสัยของมิ่งมาศ มอเตอร์ไซค์สี่จังหวะสีส้มเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของสวนมะลิ จอดสนิทหน้าร้านทำผม ร่างอรชรในชุดกางเกงยีน เสื้อยืดสีขาว คลุมทับด้วยเสื้อเชิ้ตตัวโคร่ง สีดำ วาดขาออกจากตัวรถแล้วก้าวเข้าไปในร้านทำผม ที่เป็นอาคารพาณิชย์ ไม้กึ่งปูนตกแต่งสไตล์อินดี้และเป็นโอเพนแอร์ นะขวัญ คิวยาวไหม ว่างอีกทีเดือนหน้า ช่างอินดี้สวมชุดผ้าฝ้ายสีขาวลวดลายสีน้ำเงิน นั่งชันเข่าอยู่บนโซฟายาวติดผนังตะไบเล็บตอบอย่างไม่ยี่หละ เอาจริงนะขวัญ แล้วเห็นหมาสักตัวในร้านไหม ทันกันเสมอ ทั้งคนตัดทั้งคนมาตัด เวลาเช่นนี้ชาวบ้านต่างเข้าสวนลงนากันหมด ส่วนคนหนุ่มสาวในอำเภอก็ไปทำงานในเมือง คิวช่างฝีมือดีจึงว่างพร้อมบริการ มิ่งมาดหัวเราะล่า ยกมือไหว้แล้วส่งถุงขนมไทยที่แวะซื้อจากตลาดให้ จะอ้อมไปซื้อทำไม เพราะหากจะไปตลาดต้องผ่านหน้าร้านเธอก่อน ไม่ได้อ้อม พอดีฉันเอาข้าวไปให้ยายแสงน่ะ แวะซื้อขนมไปด้วยเลย ก็เลยซื้อมาฝากน้าขวัญด้วย อืม ขอบใจมากนะ หอมไม่อยู่ละนะ อยู่ แต่วิดีโอคอลสอนห่มทำกราฟิกตัดต่อโปรเจกต์จบส่งอาจารย์อยู่น่ะ ลูกค้าสาวยิ้มรับ นึกปลื้มใจกับคนมากวัยกว่าตรงหน้า นางเลี้ยงลูกเพียงคนเดียวได้ดีเหลือเกิน ลูกฝาแฝดต่างตั้งใจเรียน โดยเฉพาะหมอกหอมที่เรียนจบมหาวิทยาลัยตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี ส่วนแฝดชายอีกไม่กี่เดือนก็จะจบแล้วเช่นกัน ตัดขึ้นเหมือนเดิมใช่ไหม ใช่นะ เอาแค่ขอบเสื้อในนะ ห้ามสั้นเกิน แล้วแกใส่เสื้อในมาไหมล่ะ ลองจับดูไหมล่ะ แพรขวัญส่ายหัว แล้วเอื้อมมือไปผลักศีรษะนั่งเด็กทะเลนอย่างเอ็นดู ป่ะ สระผมก่อน หญิงสาวเดินตามเข้าไปยังเตียงสระด้านใน กว่าสิบห้านาทีจึงสระเสร็จ แล้วเดินมานั่งทิ้งตัวลงบนเก้าอี้นวมสีดำหน้ากระจก ได้ข่าวว่าไปเปลี่ยนชื่อมาเหรอ หวีผมเพื่อเซตระดับความยาว แล้วเอ่ยถามถึงสิ่งที่คนทั้งตลาดต่างเล่ากันต่อมา ข่าวไวเนาะ <laughs> ก็แกเล่นไปประกาศลั่นกลางตลาดขนาดนั้นนะมิ่ง มิ่งมาดขันขึ้น สรุปจริงหรือเปล่า เปลี่ยนจริง ไม่ได้หมายถึงเปลี่ยนชื่อ หมายถึงเปลี่ยนเพื่อให้ได้ผัวเนี่ยจริงเหรอ เจ้าของชื่อใหม่ถอนลมหายใจแล้วเผลอส่ายหัวด้วยความหน่าย ถ้าไม่อยากเบี้ยวกรุณาล็อกกระบาลไว้ด้วยค่ะคุณลูกค้า พูดเรื่องนี้แล้วเหนื่อยอ่ะนะขวัญ เอาไว้ คุณนายเทวีมาทำผมนะขวัญก็ถามเอาเองละกัน เอานะ แม่เขาคงอยากเห็นมิ่งเป็นฝั่งเป็นฝา ได้คนดีๆมาดูแลเหมือนเมี่ยงไง หัวอกมารดาเช่นเดียวกันยายเธอจะไม่รู้ ผู้ให้กำเนิดย่อมอยากเห็นอนาคตที่ดีของลูก ก่อนตัวเองจะหมดลมหายใจ ฉันดูแลตัวเองได้ มีผัวก็ต้องลุ้นอีกอะ ยังมีเวลาให้เลือกอีกตั้งเยอะ ปลายผมเกือบสิบเซนติเมตรถูกแพรขวัญบรรจงตัดออก ช่อผมสีดำสนิทค่อยๆร่วงหล่นลงพื้น ฉันเลือกไม่เป็นหรอกนะ มันไม่เหมือนคัดมะลินะ เธอไม่อยากเจ็บปวดทีหลังกับการตัดสินใจของตัวเอง คนที่ใช่จะมาในเวลาที่ถูกต้อง เราจะไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องพยายาม ทุกอย่างเนี่ยมันจะดำเนินไป ไหลไปตามเวลาที่ควร เรียนรู้ไปด้วยกัน เหมือนสายน้ำนั่นแหละ ที่ไหลไปเจอหินบ้าง ท่อนไม้บ้าง เจอสิ่งเน่าเสียบ้าง แต่เชื่อเถอะ คนคนนั้นน่ะ จะทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เลวร้ายมันผ่านไปรวดเร็ว จนเรานึกขอบคุณ เพราะมีเขาที่ไหลไปด้วย แล้วก็ปกป้องเราไปด้วย ในนาทีเดียวกัน มิ่งมาดนั่งตัวเกร็งมิได้กลัวว่าผมจะเบี้ยวทว่าตนไม่เคยสัมผัสแพรขวัญในมุมเช่นนี้มาก่อน อีกทั้งจู่ๆในสมองกลับมีภาพเหตุการณ์ชุลมุนเมื่อคืน ภายใต้ความน่าปวดหัวและดิดก้าวเข้ามา สิ่งที่เขาถามคำแรกคือเธอเจ็บตรงไหนหรือไม่ และเป็นเขาที่ดึงดันไม่ให้เธออยู่คนเดียว จนในที่สุดเขาพาเธอมาส่งถึงหน้าบ้านอย่างปลอดภัย นักขวัญ แพรขวัญช้อนสายตามองหลังศีรษะคนเรียก อยู่คนเดียวอ่ะ มันแย่มากไหม เมื่อจบคำถาม ช่างทำผมกดยิ้มลึกที่มุมปาก และชักสายตากลับมาที่ปลายผม สำหรับน้าไม่แย่ เพราะน้ามีลูก แต่มิ่งมีแค่แม่ ซึ่งวันหนึ่งก็ต้องจากเราไป หลังจากนั้นแหละ มิ่งถึงจะรู้ว่าแย่หรือเปล่า หมายความว่าฉันควรมีผัวงี้ ถ้ามีคนแบบที่น้าบอก หลงเข้ามา ก็ลากเข้าห้องได้เลย แพรขวัญเงยหน้าขึ้นสบตากับหญิงสาวผ่านกระจกบานใหญ่ แล้วก็พริบตาหนึ่งข้าง เป็นสัญญาณยืนยันว่าถ้าเจอเนี่ยก็ลุยแบบไม่ต้องคิดเยอะ หวังว่าจะเจอนะ มิ่งมาดบอกตัวเองและยิ้มเจื่อนกลับไป พี่มิ่ง เสียงใสแจ๋วของหมอกหอมดังมาเมื่อเดินลงบันได แล้วเห็นร่างพี่สาวคนสนิทที่มารดาตนกำลังไดผมเป็นลอนให้เข้าทรงหลังจากตัดเสร็จเรียบร้อย ทำไมแม่ไม่ตัดให้สั้นๆไปเลยอ่ะ พี่มิ่งจะได้พักผ่อนบ้าง วันๆน่ะทำแต่งาน เลยจะให้พี่ป่วยอะนะ หมอกหอมพยักหน้าที นักขวัญต้องพาลูกไปเช็คสมองหน่อยแล้วนะ <laughs> งั้นก็ต้องพาไปเช็คทั้งสามคนเนี่ยแหละ ช่างทำผมบอก พี่มิ่งไปเปลี่ยนชื่อใหม่มาเหรอ เป็นยังไงมั่งอะ ใช้ชื่ออะไร มิ่งมาด โห เพราะเชียว ได้ชื่อใหม่ก็มาทำสวยเลยนะ มิเกี่ยวย่า ไอ้ผมบนหัวนี่เธอคิดจะตัดมาหลายวันแล้ว เพียงแต่หาเวลาไม่ได้เท่านั้นเอง แล้วนี่แต่งตัวจะไปไหน จะเข้าไปที่มอหน่อยค่ะแม่ อาจารย์โทรมาบอกว่า หนังสือรับรองเข้าฝึกงานของหอมเรียบร้อยแล้ว ให้ไปรับได้เลย ตกลงว่าฝึกงานที่โรงพยาบาลในเชียงใหม่ละหอม ใช่ค่ะพี่มิ่ง สัมภาษณ์ผ่านแล้ว รอแค่หนังสือรับรองจากมหาลัย แล้วจะไปยังไง เอาส้มเช้งของพี่ไปไหม คนมีน้ำใจหมายถึงรถจักรยานยนต์สีส้มของตนที่จอดอยู่หน้าร้าน โอ๊ยไม่เอาหรอก รถพี่มิ่งคันใหญ่ ขาหอมสั้นจะตาย ยืนไม่ถึงอ่ะ หอมขี่รถแม่ไปดีกว่า สิ้นคำหญิงสาวไหว้ลาแม่และรุ่นพี่ แล้วคว้ากุญแจมอเตอร์ไซค์กับหมวกกันน็อกวิ่งไปที่รถสตาร์ทขับออกไป จัดการกับผมบนหัวเรียบร้อย หลังชำระเงินลูกค้าสาวที่ผมสยายงดงาม เดินออกมาเตรียมวาดขาขึ้นคร่อมรถคันเก่ง หากชะงักเล็กน้อยเมื่อมีเสียงที่เธอเรียกว่าเปรตบางตัวดังมาจากฝั่งตรงข้าม โอ้ย อย่างประเดี๋ยวมลพิษมันนักแต่นักว่าฮะ แถมยังสาบคิวคนขี้เอ๋อจื้อใหม่ พอละ เห่อกันหนาดต้องไปเปลี่ยนหลังคาคุ้มหัวใหม่อีกะ ลูกสาวช่างทำผมร้านม่วนเกษาตะโกนภาษาถิ่นลอยๆ ระหว่างกวาดเส้นผมออกจากร้าน ผู้ที่รู้ตัวว่ากำลังโดนเหน็บสีหน้ายังคงนิ่ง แต่หากไม่ตอบโต้เดี๋ยวเปรตที่รอส่วนบุญส่วนกุศลพลังด่าจากเธอ จะรอลุ่มอยู่ไม่เป็นสุข แต่คิดไปคิดมา สงเคราะห์ให้หน่อยก็ดี อ้าวป้อใหญ่ สวัสดีเจ้า จังหวะพอกันกับผู้ใหญ่คงกำลังปั่นจักรยานมาพอดี มิ่งมาศซึ่งค่อมตัวอยู่บนรถจักรยานยนต์จึงทักและยกมือไหว้ คนสูงวัยที่อายุไล่เลี่ยกับมารดาตนจึงหยุดไต่ถามสารทุกข์สุขดิบ เออ อดดี แล้วนี่สู่เขามายักอีหยังนี่มิ่ง <laughs> ก็มาตัดผมนี่กะ เจอป้อใหญ่ก็ดีละ มีเรื่องจะอู้ด้วยพอดี มีเรื่องหยัง ก็ช่วงนี้เปิ้นหันตัวเหี้ย ออกมาเดินเพ่นพ่านนะกะ บอกเสียงดังอีกทั้งเน้นชื่อสัตว์เลื้อยคลาน แล้วยื่นปากไปทางฝั่งตรงข้ามที่อีคู่แค้นยืนอยู่ ม่วนใจทิ้งไม้กวาดในมือเท้าเอวเตรียมตอบโต้กลับ ทว่าเธอยังพูดไม่จบ แล้วเหี้ยตัวที่หันก็น่าจะอยู่มานานขนาดเนอะ กาบไก่ไปยอกกินในน้ำ พอกัดตองแล้วก็มาเดินอยู่บนถนนนี่เนาะป้อใหญ่ แต่กะ แต่กะป้อใหญ่ ชายผมสองสีเบิกตาโพลเมื่อได้ยินว่าสัตว์ตัวใหญ่แอบเอาไก่ชาวบ้านไปกินในน้ำ นำซ้ำยังขึ้นมาเพ่นพ่านบนถนน อย่างใดป้อใหญ่ก็ฮื้อเจ้าบ้านเปิ้นพ้องไก่ในเล้าต้วยเน้อ บ่หันเหี้ยมันมากาบไปสวาปามบ่ฮู้ต้วยเน้อ สิ้นคำมิ่งมาสตาร์ทรถแล้วขับออกไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้คนที่ตนเปลี่ยนร่างเป็นกิ้งก่ายักษ์ยืนกินไก่เอ้ย ยืนมองจนควันออกหู ทั้งสองไม่เคยชอบขี้หน้ากันตั้งแต่เด็กๆม่วนใจซึ่งเป็นบุตรสาวของช่างทำผมมีความรักสวยรักงามแต่งตัวตั้งแต่เด็ก จนเมื่อเข้าโรงเรียนมัธยมเดียวกันกับสองพี่น้องตระกูลเดชาภพอย่างมิ่งมาศและเมนิลาที่แปลงออร่าความสวยสว่างกบรัศมีของม่วนใจจนมิดกลายเป็นเด็กสาวที่ไม่มีใครสนใจ เวลามีงานสำคัญของโรงเรียนเมนิลาและมิ่งมาศจะเป็นผู้ถูกเลือกให้เป็นผู้รับหน้าที่อันทรงเกียรติเสมอ ความหมั่นไส้จึงเข้ากระดูกดำทุกครั้งที่มีโอกาสหล่อนจะจิกกัดสองพี่น้องไม่ลดละเมนิลามิใส่ใจอยู่แล้วโดยนิสัยที่ไม่คิดให้ค่าพวกผีเจาะปากทว่ากับมิ่งมาศที่ฝีปากเรียกว่าคนทั้งอำเภอต้องมอบมงให้ลูกสาวแม่เลี้ยงคนนี้มีหรือหญิงสาวจะยอมให้ใครมาครองตำแหน่งแทน จึงมักจัดศึกเปิดเครื่องด่ารัวกลับไปอย่างไม่สนลูกใคร จนเวลาสี่โมงเกือบครึ่งรถจักรยานยนต์คันเก่งสีส้มแล่นมาจอดใต้หลังคาโรงรถของหน้าสวนมะลิ เธอถอดหมวกกันน็อกปล่อยผมยาวที่เพิ่งตัดและสระไดร์เป็นลอนหยักโศกงดงามออกสยาย มองไปยังรถเมอร์ซิเดสเบนซ์สีดำคันหรูที่จอดอยู่ รถใครอะ หรือว่าจะเป็นคนที่บอกว่าจะมาเอาคำตอบกับเธอในวันนี้ อุตส่าห์หนีไปทำสวยอยู่ตั้งนานสองนานยังจะอยู่รออีกหรือ เธอคิดพลางเดินเข้าไปในสวน ลุงใบ ตียังไม่มาเอามะลิอีกเหรอ เมื่อเห็นคนงานที่เพิ่งเก็บมะลิรอบสุดท้ายเสร็จกำลังเดินออกจากสวนจึงตะโกนถาม ลุงยังไม่เห็นมันเลยมิ่ง หญิงสาวพยักหน้ารับคงติดรับดอกไม้เจ้าอื่นอยู่กระมังเธอไม่ห่วงเพราะคนงานเตรียมทุกอย่างเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้ว คนงานหญิงวัยกลางคนหลายคนที่กำลังเดินออกจากสวนเมื่อเห็นหญิงสาวปล่อยผมยาวต่างพากันชมเปาะ ปีหนึ่งจะเห็นมิ่งมาดปล่อยผมแค่ครั้งสองครั้ง ความเป็นสาวสะพรั่งโดดเด่นและเตะตา จนเมื่อเดินไปถึงบ้านพักร่างคนสนิทรีบวิ่งซอยเท้าถี่มาหาเพ่เม่งเพ่เม่งอย่าอย่าเพิ่งเข้าบ้านนะ ทำไม มีคนมาหาเพ่ หมอระดิษใช่ไหม พี่รู้แล้ว เธอบอกแล้วกำลังจะเดินผ่านเด็กสาวพม่าเข้าไปหากหล่อนรีบกางแขนเอาไว้ก่อน ไม่ใช่เพ่ แต่เปงไอ้ พจมานตั้งสติก่อนเอ่ยชื่อที่มักเรียกสัปดนตลอด ไอ้ยักษ์เหรอ อืม ค่ะ นี่มันกล้าเข้าไปนั่งในบ้านพี่เลยเหรอ คนพูดโมโหขึ้นมาขามขั้น มามากับลุงกำนัน ลุงกำนันมาด้วยเหรอ มาทำไมอ่ะ คนสงสัยกระตุกในใจขึ้นมาพลัน หรือว่ากำนันสง่าจะมาหามารดา แล้วเท่าพิภพขอติดสอยห้อยตามมาด้วย มิ่งมาดมองเข้าไปในบ้าน นึกอยากรู้ธุระของบิดา ไอ้คนที่มันชอบมากวนประสาทเธอ หากสุดท้ายเป็นพจมานที่เฉลยให้ มันให้พ่อมามาขอพี่ไปแต่งเมีย ฮะ ดวงคนเราเวลามันจะพุ่ง มันก็พุ่งแทบตั้งตัวไม่ติด โดยเฉพาะเธอไม่ได้พุ่งแบบว่าวหรือโคมลอยวันยี่เป็ง แต่พุ่งเหมือนโดนจุดบั้งไฟ ทั้งร้อนทั้งระเบิดและลอยขึ้นไปอย่างรวดเร็ว เธอไม่เคยดูดวง ไม่เชื่อเรื่องการคาดคะเนอนาคตที่มองไม่เห็น เวลาเข้าวัดทำบุญกับมารดาและน้องสาว เพียงขอให้ทุกคนในบ้านสุขภาพดีแข็งแรง มีความสุขและร่ำรวย ส่วนเรื่องความรักลืมไปได้เลย คงเพราะเธอรักตัวเองมากละมั้ง แต่วันนี้ทำให้รู้แล้วว่า ดวงความรักกำลังมาแรง จบจากเรื่องบ้านนี่เมื่อไหร่สาบานเลย อิมมิ่งจะไปเปลี่ยนชื่อกลับให้ได้